สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่รักในงาน bonsai ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะทำการเปรียบเทียบ ต้นจิกน้ำกับต้นจิกนอนวันนะครับ เพื่อ ให้ท่านผู้ชมได้เห็น ว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ โดยปกติแล้วนะครับสำหรับ2อย่างเนี้ย2ชนิดนี้ ถ้าดูเผินๆเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะแยกแยะได้นะครับว่า ต้นไหนเป็น จิกนอนวันแล้วก็ต้นไหนเป็นจิกน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ชมเองนะครับ ว่ามีความแตกต่าง อย่างไรบ้างครับผม ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปชมกันเลยครับผม ครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็นต้นจิกนอนวันนะครับ เดี๋ยวเราดูใกล้ๆนะครับว่าใบมีลักษณะอย่างไรนะครับ สำหรับต้นจิกนอนวันเนี่ยส่วนมากจะมีอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นต้น จิกนอนวันธรรมดานะครับไม่ใช่สายพันธุ์แคระเพราะว่า ต้นจิกนอนวันเนี่ยจะมีอยู่หลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ก็คือสายพันธุ์ธรรมดา แล้วก็ สายพันธุ์แคระ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นต้นจิกนอนวันที่ เหมือนเป็นลูกผสมระหว่างจิกนอนวันกับ จิกเศรษฐีนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู ว่าจิกนอนวันกับจิกเศรษฐีเนี่ย ที่เป็นเหมือนลูกครึ่งเนี่ยจะมีความแตกต่างกับจิกนอนวันที่เห็นอยู่นี้อย่างไรนะครับ ดูนะครับ อีกชนิดหนึ่งเนี่ยที่ผมได้พูดถึงเมื่อกี้นะครับก็จะมี ยอดอ่อน สี อะไรอย่างเงี้ย สีม่วงม่วงนะครับ ก็ พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับสีของมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ ส่วนดอกของต้นนี้นะครับจะมีลักษณะสีชมพู คล้ายๆกับต้นนี้นะครับ แต่ถ้าต้นจิกน้ำเนี่ยจะมีดอก เป็นสีแดงนะครับ เป็นต้นที่ขุดมากับเพื่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้ลงกระถางนะครับอยู่หลังบ้านครับผม นี่คือลักษณะลำต้นของมันนะครับ ถ้าได้เวลาเมื่อไหร่ก็ จะทำการย้ายให้ไปอยู่ในกระถางนะครับ แล้วก็ทำการตกแต่งเพื่อทำ bonsai ต่อไปครับผม เนี่ยเป็น จิกนอนวันอีก ชนิดหนึ่งนะครับที่แตกต่างกัน ใบจะมีลักษณะคล้ายคลึงกันมากเลยนะครับ ส่วนต้นนี้จะมี ยอดอ่อนเป็น สีแบบนี้นะครับ ดูด้านล่างนะครับ ก็สามารถทำ bonsai ได้เช่นเดียวกันครับจะมีดอกสวยงามมากนะครับ ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งสำหรับจิกนอนวันนะครับ ดอกของมันเนี่ยจะออก ดอกของมันจะบานช่วงเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่ต้นนี้มีชื่อว่าจิกนอนวันก็เนื่องจากว่า ถ้าเรากินใบอ่อนเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้เรา ง่วงนอนนะครับ จึงไม่แปลกสำหรับชาวบ้าน บางคนนะครับที่เรียกต้นนี้ว่า จิกง่วงนอนนะครับ มีอยู่หลายต้นเลยนะครับ อันนี้ก็ ต้นหนึ่งนะครับ เป็นทรง น่าจะเป็นทรงป่ารากเดียวนะครับสำหรับต้นนี้ เป็นป่ารากเดียวนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ลงกระถาง แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะครับอยู่ด้านหน้านะฮะ นะครับอยู่ด้านหน้า ส่วนที่เห็นข้างๆนะครับมีอยู่2ชนิดด้วยกันเป็นต้นตะแบกป่านะครับ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่าง กับตะแบกทั่วไปที่เราเคยเห็นประจำนะครับ แล้วก็ต้นนี้จะเป็นต้น อะไรนะจำไม่ได้ จะเป็นต้นมะตาดนะครับ ต้นนี้ลำต้นสวยมากเลยนะครับถ้าเราได้ไปดู ต้นที่อยู่ในธรรมชาตินะครับ ลำต้นของมันจะมีลักษณะสีแดงเหมือนต้นเสม็ดแดงเลยนะครับ แล้วก็ต้นต่อไปนะครับ นี่นะครับก็เป็นจิกนอนวันเช่นเดียวกันนะครับ ครับต้นนี้นะครับก็จะเป็นต้นตะแบกป่านะครับที่ผมเคยได้ทำคลิปมาแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะรับชมย้อนหลังได้นะครับที่ผมได้ทำการเปรียบเทียบต้นตะแบกป่ากับ ตะแบกทั่วไปที่เคยได้เห็นนะครับก็จะเป็น ไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ทำ bonsai แล้วมันสวยมากเลยนะครับสำหรับต้น ตะแบกป่านะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูต้นจิกน้ำกันต่อไปนะครับ ครับและนี่คือต้นจิกน้ำนะครับ ลักษณะของใบนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ซึ่งส่วนมากนะครับก็ จะรู้จักดีนะครับสำหรับต้นจิกน้ำนะครับเพราะว่าจะมีเยอะมากเลยนะครับในประเทศไทยนะครับ น้อยคนเลยนะครับที่ไม่รู้จักนะครับ เดี๋ยวเราดูลักษณะรวมๆนะครับ ครับลักษณะรวมๆก็จะเป็นทรง แบบนี้นะฮะ เป็นรากลอยๆมีลักษณะเอียงๆไปทางซ้ายนะครับซึ่งจะเป็นการเลียนแบบ character ไม้จิกน้ำที่อยู่ ริมคลองนะครับหรือว่าริมแม่น้ำนะครับก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าในส่วนนี้นะฮะจะโดนน้ำกัดเซาะนะฮะทำให้ ต้นไม้มัน มีลักษณะเอียงๆนะครับ แล้วก็พอมาถึงช่วงนี้มันก็จะมีการ ช่วยตัวเองประคองตัวเองนะครับ ให้ ตั้งตรงนะครับแล้วก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พอมาถึงช่วงนี้ เพื่อให้มันดู มีความสวยมากขึ้นก็จะทำการเขียงนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการเขียงไว้นั่นก็จะมีกิ่งซ้ายที่ออกมานะฮะแล้วก็กิ่งขวาที่จะทำลำต้นต่อไปนะครับ ตัวนี้จะมีลักษณะเป็นทรงธรรมชาตินะครับ ซึ่งยังตกแต่งยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะฮะ ก็ดูคลิปแบบนี้ไปก่อนนะครับถือว่าเป็นการเปรียบเทียบ ระหว่าง2สายพันธุ์นะครับ พอดีว่าผมเอาใบของต้นจิกนอนวันให้ดูนะครับมาเปรียบเทียบกันนะครับว่ามัน มีความแตกต่างอย่างไรนะครับ ที่ผมถืออยู่เนี่ยจะเป็นต้นจิกนอนวันนะครับ แล้วก็ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็น จิกน้ำครับผม ดูนะครับ ซึ่งบางทีนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะแยกแยะได้นะครับต้องสังเกตดีๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับต้น จิกน้ำกับจิกนอนวันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในการทำ bonsai ต่อไปนะครับ เป็นไม้บ้านๆที่สามารถหาได้ง่าย ๆนะครับ สามารถที่จะฝึกในการทำ bonsai ได้เป็นอย่างดีนะครับ ถึงแม้ว่า ต้นจิกน้ำเนี่ยจะมีใบที่มีขนาดใหญ่ไปหน่อยนะครับแต่ว่า มันก็สามารถที่จะย่อส่วนได้นะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ ต้นจิกนะครับก็คือ มันจะมีดอกที่ห้อยระย้าลงมานะครับ ดูสวยงามมากเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับสำหรับต้นจิกเนี่ยเราไปขุดต้นที่มี ตอใหญ่ๆหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตอเล็กๆเนี่ย มันจะดูไม่ค่อยสมดุลระหว่าง ลำต้นกับใบนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ขุด ประมาณเท่าแขนขึ้นไปนะครับ ก็จะดูแล้วมันสมดุลดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ